ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon จ้า
จะได้อ่านกันทั่วหน้าทุกคนครับผมแต่ว่า
ดูมาจุ้ม
ทางบริษัทก็ข้อตกลงเดิมนะครับ
ดูมาตุ้มมาโฮมกันนะดู
ยาวไปเลยนะครับ ลุงพลได้กล่องละ10 บาทกันทุกคนนะครับ อย่าลืมส่อง
คุณพร
ไม่ใช่
นะฮะ
สั่งผ่านช่องสายบุญนะครับผม
นี่นะฮะ ยายแคทสวัสดีครับ
ปักไว้ด้านบนแล้วนะครับผมมีทั้งไลน์
สวัสดีค่ะ
นี่ยายแคทนะครับ
แอดแล้วก็
แล้วก็พี่สายบุญนะครับ
ไลน์ของแอด บริษัทมาดิพีทนะครับผม
นะคะเราก็มาอยู่กันตรงนี้
นี่พี่สายบุญสวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับคุณนพดล
ครับผมนะฮะ
เพชรนะครับ
แคทจะไม่รู้เลยว่าจะเดินไปตรงไหนดีนะคะ
นานุ ใช่ครับตามกระแสเลยครับ
คุณย่าสวัสดีครับ
ไป
ครับคุณย่าอาชี
สอนน่ารัก
พี่ติ๋วนะครับ นี่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ใครอีกเนี่ย อยู่มีสาวปานสวัสดีครับ
วารีนะครับ
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับได้ลองสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับแม่ผู้ช่วยนะครับ
สวัสดีจ้า อ๋อนึกว่าน้องอดิศรไป
ครับ
กับลุง
ไม่ได้ไปครับ วันนี้วันพระเพิ่งทำธุระเสร็จสวัสดีครับพี่ติ๋วค้รับ
โอ ค่ะ
วันพระครับสวดมนต์ไหว้พระ
โอ้จนลืมเพราะวันพระอะไร
สวดมนต์ไหว้พระ <laughs> นี่นะฮะชาวแก๊งที่อยู่ตรงนี้นะครับ
สวัสดี
ตลอดนะครับ
เราก็จะแอบดูหมอหนุ่ม
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันต่อดีกว่า
ปวดแขนนะครับ
สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ บ้านกกอกนะครับ บ้านของลุงพลนะครับ
ดูหมอหนุ่ม
ก็ได้มาช่วยกันดูนะครับ
หรือเปล่าอะไรยังไง
ดู
ชื่อนะครับ
นี่นะฮะ
หรือว่าจะเขาจะไปที่วัดกับลุงหรือเปล่านะครับ
นี่
จะขอลุ้นอยู่ตอนนี้ครับ คุณโอ๊ตสวัสดีครับคุณจันนะครับคุณมอร์นิ่งนะครับ
นะฮะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่ บ้านลุงพลนะครับ นี่
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับ ช่วยกันสนับสนุนชามาดิพีทเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้ลุงพลไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่ลุงพลก็ ยังรับงานอยู่นะครับ นี่นะฮะยังดูแลผลิตภัณฑ์มาดิพีทอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วยสนับสนุนได้เหมือนเดิมนะฮะมาดิพีทกับลูทินแซดนะครับ เพราะว่า ลุงก็ยังโปรโมทสินค้าให้เหมือนเดิม แค่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะครับ นี่ก็ขายได้เท่าไหร่ก็คือตามยอดนะครับ ก็หลายคนคงรู้ข่าวหมดแล้วเนาะก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ